ว่าไงครับพี่
ไอ้เจ้าไอ้ปรากฏเห็นเจ้าของรถมาแถวนี้ไหม
คันไหนครับ
ครับหกล้อ
หกล้อเหรออ๋อรถผมเองมีอะไรพี่
อ๋อครับครับครับ
มีอะไรครับ
ครับเชิญนั่นครับ ที่มาตัดผมเรื่องอันนั้น
ผมมาหาพรรคพวกครับ เป็นพรรคพวกเดียวกัน
อ๋อครับครับพอดีเห็นเพื่อนกำลัง
นี่อย่างพี่
หมู่กันบ่ ของเก๋ก่อนนะ
เจ้สมพรครับ
อ๋อ
เป็นยังล่ะครับ
เพิ่นออกไปสั่งซื้อ
เมื่อสั่งเรื่องอย่างครับ
เรื่องสั่งปกคุ้ม
ปกคุ้ม
ถามลูกน้องผมไป สั่งมาหาแกบ่
ครับมาเล่นน้ำแกครับเป็นพรรคพวกเดียวกัน
บ่
ว่าไงครับ
เนี่ยเจ้าของรถ
นี่อย่างครับ
บัตรใบขับขี่มีบ่ครับ
เรื่องอย่างครับจับข้อหาเรื่องอย่างครับ
คือบ่มีแนวปกคลุม
พรบจราจรเรื่องปกคลุมเนี่ยเขากำหนดไว้ว่างใดครับ
มันต้องมีผ้าใบหรือบ่ซั่นก็ตาข่ายครอบคลุมครับเดี๋ยวผ้านี่รัดบ่ได้
สาเหตุที่จะต้องปกคลุมมันจะต้อง ไม่ร่วงหล่นหรือว่าฝุ่นละอองเปื้อนใช่ไหมครับ
ฟัง ไม่จัดให้มีสิ่งป้องกันสิ่งของตกหล่นรั่วไหลส่งกลิ่น
ครับ แล้วพี่คิดว่ามันจะตกหล่นรั่วไหลหรือว่าส่งกลิ่นอยู่บ่ครับ
กับบ่คิดว่าแล้วกับคือข้อหา
พี่ต้องใส่ดุลพินิจนะครับ
การดุลพินิจของจราจรนี่แหละครับ
ครับ
จะไปส่งใครเนี่ย
ดุลพินิจของจราจรนะครับผมจะทายให้เบิ่งนะครับ
ครับ ครับผม
นี่นะครับ นี่คือดุลพินิจของจราจรว่ามันจะตกหล่นหรือว่าส่งกลิ่นเหม็นนะสั้นอ้าวพี่น้อง
ครับ เอา
เมืองซ้ายกัน
มันต้องเป็นตาข่ายครอบเหรอครับผม
ตะไคร้ครอบกรณีมันจะเกิดฝุ่นละออง
เนี่ยถ้าตกบ่แมน
เพิ่นคือ
หรือจะตกหล่น
ครับ บ่แมนถ้าเราบัดนี้
บ่ใส่ตะไคร้ขอบไป
ว่าจะเป็นครับพรบจราจรไม่ได้กำหนดแบบนั้น
ถ้าส่ง ฟังครับถ้าส่งกินเราบัดนี้
ไม่ชอบกินตรงไหนครับ
เบาถึงถ้าตาข่ายครอบนะเจ้าคิดเบิ่ง ข้อหามันคือมีว่าไม่จัดให้มีสิ่งป้องกันสิ่งของตกหล่นรั่วไหลส่งกิน
ผมเข้าใจพรบจราจรดี
ครับผม
ครับ อันนี้มันจะ
ไปครับไปอย่างครับพี่ผมเบิ่งนะ
ผมว่าให้เบิ้งก็ได้ถ้าผมไม่มีความผิด
บ่ให้เบิ่งบ่ได้ ไปเบิ่งก็คือสันนิษฐานไว้ก่อนล่ะครับ
ผมให้เบิ้งก็ได้
ครับ
แล้วก็ถ้าเขียนความผิดเนี่ยผมบ่ เป็นตามความผิดที่แท้จริงของพรบ
เอา
นี่เจ้ากระทายตัว
จราจร
ครับ
นี้ไปนะ
ที่จะโดน 157นะครับ
กับบ่เป็นหยัง
เจ้ากระทายตัวนี้ไปนะ
กับบ่เป็นหยังแต่ว่าถ้ามันเจ้าบ่รับผิดชอบแล้วบัดนี้
ผมจะเรียนที่157นะเสียเหตุผิดกฎหมายน่ะ